ก็แข okay, ็งแรงมันลุกออกแรงเอาบิาให้ขับน้ำง้างที่ยายาเราออกกลองยนล่องอครไนได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ม um ีหมกันทดังแนงยให้บ้าทก็งางบ่มันต mm ึงหน้ามันแสงไฟงางเลยนาะ ลอยไปเลยลอยเองเลยลอยเองลอยเองเลยลอยเองเลยลอยเองเลยเดี๋ยวไม่ได้รอรอก่อนไม่ได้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 ลอยเลยลอยเลยลอยเองลงมันอ่อนนะลอยเองเลยลอยเองเลยไม่ได้หรอกต้องลอยเองรู้ต้องฝึก

cái <laughs> subscribe <laughs> thế kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ มือกันก่อนหยุดจะไปไหนไม่ที่โกงอ่ะพี่โกงอ่ะเอาจากเอาคนนั้นเนี่ยเไปเลยออกดูเลยไปไปไปเอาสไลเดอร์ลงมาไปไปได้สไลเดอร์ลงมาไปฟังฟังฟังไม่น้ำไม่น้ำโอ้ยเปียกระวังนะมาเขาจะเอาอะไรอ่ะจะไปแล้วเมียเลยหรือไม่ไม่เขาไม่ขี่คันนี ลอก่อนโอ้ยนี่เอาหนีเอาไว้นี่เอาไว้นี่ต่า่าไต่ไปไปไปมาพาไปมาใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น PPS ฟังร้าก่อน นั่ย่ที่สุดเพ็กก็ si> ่รอายบายบนี sure ่ลูกที่แงงหอเออถ้าพยหอยก็ค่อยๆกวดที่ตรงจะบอกว่าย่านนึงแค่นี้แหละมันไม่เล็กต่อหรอเออ เดียวเข้ากันไปลอยแบนี้ลอยเอาาดีน้ำลอยยืมาีน้ำาีน okay. ้ำลอยน้ำมขาดีาีเออมันจะได้ไปเออตีมันเกี่ยแล้เออมัเกลี่ยแล้วเว้ยน้้น้ำน้ว่ายน้ำวยว่ายไปว่ายเลียล้ว่ายน้ำะล่ว่าย้เ่เาย้เยน่้